สวัสดีครับ พบกับรายการ นินจาออฟออส ห้าห้า นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ก็มันเป็นมินิโกโก้คันนะครับ ก็จะเละๆหน่อย มาจากมาเลเซียนะครับ ประเทศมาเลเซีย อืม ครับ แต่ผมจะเปิดให้ดูนะ ข้างในมันมีอะไร ก็มันเป็น <laughs> ทำไมมันเป็นช็อกโกแลตแบบนี้วะ โอ้ เออ <laughs> ทำไมมันยืดอะครับ <laughs> มันยืดว่ะ เออ คือ มันยืดนะครับ เออไม่เป็นไรครับ ก็ผมได้ลองชิมไปแล้วนะครับ เออเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูอีกก็ได้ครับ
เทผสมกับนม
แต่ผมกินจริงๆนะ ไม่ปากเปื้อนเลย เนี่ยครับ
รสชาติ
แล้วก็ รสชาติเข้มข้น เหมือนช็อกโกแลตแบบของแท้เลยครับ มันก็เหมือนกันนั่นแหละโอเค แต่ช็อกโกแลตแท้มันจะขมกว่านะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยขม จะมีความหวานกว่า แล้วก็มีอันเอ้ย ขอกินลืมไป นมนะครับ ที่ผมจะเอามากินด้วยกับนี้ก็คือ นมดัตมิลนะครับ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ผมซื้อมาเองนะ โอเคครับ ก็ซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปครับ หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ แล้วก็ที่ผมผสมไว้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เละๆหน่อยนะครับ
เอียงให้ดูหน่อย
โอเคนะครับ
เอียงเอียงเอียงให้ดู
อืมครับ
อ๋อ โอเค
มันจะดำๆหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะ อืม ดูนะครับ ผมตักจริงๆนะ กินจริงๆนะ
ได้ยินเสียงกรอบกรอบเลย
อืม ก็รสชาติดีนะครับ ก็ก็จะรสชาติก็จะ มันคล้ายๆนมผสมช็อกโกแลตอะ อะไรคล้ายๆอะไรนี่แหละอธิบายไม่ออกนะครับ แต่มันก็อร่อยนะครับ ถ้างั้น แค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ ที่ผมมารีวิวนะครับ เจอกันวันใหม่เดี๋ยวผมจะลงคลิปเยอะนะครับ แล้วใครที่อยู่อยู่ฝากกดติดตามและกดไลค์และ กดกระดิ่ง เพื่อได้ติดตามช่องเราเยอะๆนะครับ ผมก็จะออกคลิปบางครั้งคลิปบางครั้งนะ ไม่รู้ว่าจะออกได้ตอนไหนนะครับ แต่ก็จะพยายามออกเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ